เข้ามากดไลค์กดแชร์วันนี้ก็เขามีการชุมนุมประท้วงกันแล้วเรียบร้อยอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยธรรมดา เพราะอะไรในสภาสู้ไม่ได้ก็ต้องลงถนนแต่กูไม่ได้แนะนำใครไปลงถนนนะแต่กูดูข่าวเขาก็มองแล้วไอ้ชิบหายสภาก็เป็นของพวกมึง นะพวกที่มาจากเผด็จการทหารมึงก็เป็นใหญ่มึงก็มึงก็ว่าไป สบายกันไป หลายคนก็เจ็บคอเจ็บ ส้นตีนอะไรอ่ะใครๆก็รู้ว่าต่อไปเดี๋ยวเพื่อไทยก็เสนอเศรษฐาเข้ามาก็ตัวล่อ พอเศรษฐามาปุ๊บก็เขาก็ไม่เลือก เพราะตกลงกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเพื่อไทยก็เสนอเศรษฐาเสนอเศรษฐาก็ไม่รอด พอไม่รอดปุ๊บเพื่อไทยก็ต้องคุยกับแปดพรรค นะก็คุยกับก้าวไกลสุดท้ายก็คือว่าก็ให้ก้าวไกลเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านหลังจากนั้น เพื่อไทยก็ต้องประกาศว่า ถึงเวลาที่ต้องดูแลปากท้องประชาชนจุกรู้ กูรู้หมดแล้วเกมพวกเนี้ย การที่จะมาหลอกลวงประชาชนเป็นขั้นเป็นตอน ประชาชนเขาจะส่องสอนพวกมึงแต่กูไม่ได้หมายถึงว่าพวกไหนแต่ประชาชนเนี่ยเขาจะสั่งสอนพวกมึง ประชาชนจะสั่งสอนพวกมึงนับแต่วันนี้เป็นต้นไปประเทศไทยต้องเปลี่ยนไปคือเขาก็รู้เดี๋ยวก็เพื่อไทยเสนออาเศรษฐามันก็ไม่มีใครเลือกมันอยู่แล้วเพราะในเมื่อเพื่อไทยบอกว่าต้องจับมือกับแปดพรรคร่วมพอเศรษฐาปุ๊บก็เรียบร้อยเสียงไม่พอ จุกรู จุกรูจุกรูพอเรียบร้อยมันก็ไปจบก็ประชุมแปดพรรคร่วมเราคงไปไม่ไหวแล้วพิธาก็ไม่รอดเศรษฐาก็ไม่รอดเสนอซ้ำก็ไม่ได้ ต่อไปก็ต้องเสนอใครล่ะครับ แม่งมีอยู่คนเดียวนะ เชื่อผมที่ลุงป้อม ก้าวข้ามความขัดแย้งจุกรู จุกรูก้าวข้ามความขัดแย้งคนนี้แหละครับ คือนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบประเทศไทยต้องเปลี่ยนไป ประเทศกินความเจริญมาแล้วครับ เขาคือ พี่ป้อมครับ นะครับพี่ป้อมครับร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้ามันเป็นแผนการในการที่จะให้ประชาชนก็เห็นว่าเอ้ยกูทำตามขั้นตอนแล้วพี่น้องครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับกูได้ทำตามขั้นตอนแล้ว เพราะคนต่อไปแม่งก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็ไล่ไปก็ตัวหลอกก็เสนอไปเสนอไปสุดท้ายก็พี่ป้อมครับ เพราะยังไงไงเขาก็ไม่เลือกอ่าเศรษฐาอยู่แล้ว ดูกลเกดูเกมอะไรพวกนี้ก็คือมันประชาชนเขาอ่านออกอ่ะคืออย่าลืมนะ นะละครไทยเนี่ยประชาชนเดาได้แต่ถ้าละครหนังซีรีส์เกาหลีหรือหนังเอ่อพวก เอ่อของฝรั่งเนี่ยเดาตอนจบไม่ได้แต่ของไทยเนี่ยแม่งจำแม่งเดาได้เลยอ้าวตอนนี้ก็จับมือกัน เราต้องเดินไปด้วยกัน นะพรรคก้าวไกลเพื่อไทยแต่ตอนนี้ก็จบแล้วเรียบร้อย นะฉากทัศน์ต่างๆอะไรต่างๆ scenario ที่วันข้างหน้าจะเกิดขึ้นแม่งจบแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยก็เขาจัดการยำพิธาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็แม่งทั้งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะเอ่อเรียกเงินคืนนะอีกสักแป๊บเดี๋ยวก็ยุบพรรคก้าวไกลร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเขาต้องไปแนวนี้ก็ต้องยุบพรรคเหมือนกับอนาคตใหม่ก็เหมือนเดิม พิธาก็จบไปต่อไปก็หัวหน้าพรรคคนต่อไปก็อาจจะเป็นโรมรังสิมันหรือใครก็ว่าไป คือมันเห็นชัดเจนก็พิธาก็ไม่ได้เป็น อ่าสสไม่ได้เป็นนายกแนวโน้มก็จะเป็นแบบนี้สุดท้ายก็เหมือนกับธนาธรก็แค่นี้ก็จบไปแล้วก็ไปอยู่เบื้องหลังเหมือนธนาธรปิยบุตรแช่วต่อไปก็จะมีพิธา เขาก็ยุบพรรคพอยุบพรรคแล้วใครเป็นกรรมการบริหารพรรคก็ตัดสิทธิ์ไป ตอนนี้ก็ต้องหาคนใหม่ๆขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคต่อเพราะว่าเขาก็จะจองล้างจองผลาญ แค่นี้อนาคตต่อไปเขาก็ต้องยุบพรรคแล้วก็เห็นอยู่แล้ว เนี่ยพี่น้องที่อยู่อยู่ที่บนถนนที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็เห็นอยู่แล้วครับพี่น้องครับคือแม่งไปตอนนี้เดี๋ยวเขาก็ทำเป็นขั้นเป็นตอนไปซึ่งเดาได้ไม่ยากนะเดี๋ยวก็เสนอเศรษฐามาเศรษฐามาก็เหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้เป็นมันไม่ยกมือให้หรอก เพราะว่ามันบอกว่าตราบใดมีก้าวไกลตราบใดมีพิธามันไม่เลือกสวไอชุดนี้แหละครับ มันฟังคำสั่งพ่อมัน เนี่ยผมพูดแค่นี้แม่งฟ้องสวบางคนเนี่ยแม่งคำสั่งคำสั่งพ่อมัน คำว่าพ่อเนี่ยเปรียบเลยเหมือนคนที่แต่งตั้งมันมาให้มันเกิดก็คือพวก ที่ยึดอำนาจมา ก็คือคณะคอสช นะครับผมพูดแค่นี้แม่งฟ้อง แม่งไม่รู้เป็นส้นตีนอะไรนะครับ นะแล้วไม่ใช่ว่ากูกลัวกูไม่ได้เอ่ยชื่อมันอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยบางคนบางแม่งก็เกรงใจคำสั่งพ่อมันว่าเป็นคนแต่งตั้งพวกมึงมาสองร้อยคนสองร้อยห้าสิบอะไรก็แล้วแต่มันเกรงใจมันก็ทำตามนั้นอ่ะมันเสร็จแล้วมันก็ไปเลือกเศรษฐาเศรษฐาก็แค่ตัวหลอกของยื่นมานะแล้วเสร็จแล้วก็จบไปหลังจากนั้นก็เพื่อไทยประชุมบอกเออเราเสนอใครไปเขาก็ไม่เลือกต้องเอาเพื่อก้าวไกลต้องเสียสละตอนนี้แปดพรรคก็มีบางพรรคก็เริ่มบอกแล้วก้าวไกลต้องเสียสละก้าวไกลต้องเสียสละเดินสายให้สัมภาษณ์ทีวีแล้วจุกรู จุกรู จุกรูเดินสายให้สัมภาษณ์แล้วก้าวไกลต้องเสียสละแม่งเป็นเสียงตกล่องแล้วแม่งพูดแล้วต้องเสียสละต้องเสียสละแม่งต้องแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เห็นทรงแล้วว่าเออไงตอนนี้ก็ต้องถีบ ที่ก้าวไกลออกไปเพราะถ้ามีก้าวไกลก็เลือกมันก็มันก็ไม่เอา บางพรรค ที่มันอยู่ฝ่ายรัฐบาลขั้วเดิมมันก็พูดชัดแล้วยังไงกูไม่เอาพิธากูไม่เอาก้าวไกลกูไม่เอาพรรคที่แก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองอะไรต่าง นะก็เป็นสิ่งที่มึงตั้งขึ้นมาวาทกรรม เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวก็เสนอไปอ่ะเพื่อไทยก็เสนอไอ้ชื่ออะไรวะไอ้เศรษฐาไปก็สุดท้ายก็ไม่มีคนเลือกก็เป็นตัวหลอกไปแต่สักพักมาก็ประชุมอีกสักครั้งหนึ่งนะสุดท้ายก็ นายกตัวจริงก็คือพี่ป้อมก้าวข้ามความขัดแย้ง นาฬิกายืมเพื่อน ถามอะไรก็ไม่รู้นะคนนี้แหละครับ นะเป็นความหวังของหมู่บ้านประเทศเราจะได้นายกที่ชื่อพี่ป้อม พี่มีแต่ให้ นะเออใครอยากได้กล้วยอะไรต่างๆใครเป็นลิงก็ ลองดูนะฮะผมเชื่อละการแจกกล้วยอะไรต่างๆเยอะแยะ เพราะเอ่อเพราะพี่ป้อมก็ยังมีอ่าพี่ธรรมนัส นะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแจกกล้วยผมบอกเฉพาะกล้วยนะไม่ได้แจกเงินนะกล้วย นะกล้วยไม่ใช่คอควายนะคนละอย่างนะแจกกล้วยกับแจกคอควายคนละอย่างลิงก็เยอะผมไม่ได้บอกว่าแจกตังค์ไม่มีใครซื้อเสียงหรอกครับเป็นการแจกกล้วยจุกรู้ พรรคการเมืองบางคนอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยอดอยากมาแปดเก้าปี ไม่มีจะกินจะแดก เลียปากกัน กระทรวงสำคัญแบบนี้กูจะยกให้แม่งแล้วกูไม่ยกให้แม่งละ นะกระทรวงคมนาคม เห็นนะ กระทรวงไหนที่แม่งเนี่ย เลียปากกันเลย เพราะอะไร ไปไหนมาไหนเดินทางกูต้องมีเครื่องบินส่วนตัวไปกลับกรุงเทพต่างจังหวัดเที่ยวละสามสี่แสนเมียน้อยกูภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานแดกจุก เพราะไอ้คนพวกนี้ส่วนใหญ่ก็มีเมียน้อย แดกเยอะ นะครับใช้จ่ายเยอะค่าทาสบริวารอะไรต่างๆอ่านะ เลือกตั้งก็ซื้อตัวสสมา ซื้อมาเสร็จก็ซื้อเสียง แม่งซื้อทุกอย่างเพราะมีเงิน เสร็จแล้วแม่งก็ต้องมาถอนทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดาไม่ยากว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปไม่ไม่ต้องมาโกหกประชาชนแล้วปล่อยข่าวไปเรื่อยสุดท้ายก็พี่ป้อม พี่ป้อมก้าวข้ามความขัดแย้งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะน้องชายที่ชื่อประยุทธ์นั้นวางมือทางการเมืองแต่อย่าลืมมีพรรคการเมืองอยู่ นะครับ นะอย่าลืม นะครับมีพรรคการเมืองอยู่เขาก็ต้องมารวมกับเขาพรรคพี่พรรคน้องนะเขาสนิทกันสุดท้ายแม่งก็เหมือนเดาไม่ยากอะหนังก็บอกละครไทยตอนจบก็แม่งดูเห็นนะรู้เลยก็แค่นั้นจบเราไม่ต้องไปสนใจหรอกแต่สิ่งที่เราต้องตามนับแต่นี้ไป คือ พี่น้องประชาชนต้องสั่งสอนมันสั่งสอนให้สว นะสั่งสอนสว สวที่มันฝักใฝ่เผด็จการ บางคน อย่าไปเอ่ยชื่อมันไอ้ส้นตีนพวกนี้มันไม่มีราคา ไอ้สวหน้าส้นตีนนะนะครับแม่งจะฟ้องกูมาอีกคดีกูไม่เป็นไร นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีสวส้นตีนบางคนที่ทำหน้าที่ไม่เป็นกลางทางการเมืองแม่งจะขัดแข้งขัดขาพิธาหน้าตาส้นตีนพวกนี้มีไม่กี่คน เราต้องสั่งสอนมันสวส้นตีนพวกนี้พี่น้องครับ นะจดจำแม่งไว้ ผมไม่ได้บอกให้พี่น้องประชาชนไปทำอะไรนะก็จดจำแม่งไว้หน้าส้นตีนพวกนี้ มันมีหน้าส้นตีนไม่กี่ตัว แต่ผมไม่บอกว่าแม่งเป็นใคร เอาเป็นว่าไอ้หน้าส้นตีนกินเงินเดือนแดกภาษีประชาชนแต่มึงไม่ทำส้นตีนวันๆแม่งไงบอกไม่ได้ครับเสนอชื่อพิธาไม่ได้ เพราะพ่อมันสั่งมาว่าไม่ได้ยังไงไงมึงต้องไปแอกแหกปากพอเห็นไม้มึงรีบไปแดกไม้เลยแล้วบอกว่าไม่ได้มันซ้ำมันซ้ำนะมันซ้ำมันซ้ำมันไม่ได้มันยติซ้ำซ้ำมันท่องมาเลยเพราะพ่อมันบอกมา แต่ผมไม่บอกมันชื่ออะไรเพราะบอกปุ๊บไปไงแม่งฟ้องอยู่แล้วเพราะไอ้พวกนี้มันพวกที่ใจแคบ ทนกระแสสังคมไม่ได้ พ่อมันบอกมาญัตติซ้ำยังไงก็ยกไม่ได้ครับซ้ำซ้ำซ้ำแม่งพูดไงนะเพราะอะไรเพราะพวกนี้แม่งก็พูดง่าย เป็นพวกที่ เขาเรียกว่าอะไร ฝักใฝ่เผด็จการที่ยึดอำนาจมาแต่ผมไม่บอกว่ามันเป็นใครนะไอ้ส้นตีนไม่ต้องฟ้องผม ไอ้หน้าส้นตีน นะครับช่วยกันแชร์ไลค์แชร์อะไรไปนะครับ นะนะเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็สกัดกั้นอย่างเดียวไม่ได้ครับผมต้องคัดค้านครับทั้งๆที่มึงเป็นสว มึงต้องเป็นกลางทางการเมืองรัฐธรรมนูญก็เขียนข้อบังคับประมวลจริยธรรมก็เขียนแต่มึงไม่สนใจส้นตีนเลยมึงต้องไม่หวั่นไหวต่อ กระแสสังคมคนคิดทางการแสดงความคิดแสดงความเห็นที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายมึงต้องฟังในประมวลจริยธรรมสวมึงเขียนไว้ชัด นะไอ้ส้นตีน แต่มันไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับอันนี้ก็เรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบ